เรื่องราวของชายหนุ่มที่กลับจากดูงานจากประเทศญี่ปุ่น เขานั้นคิดว่ามีใครบางคนตามเขามา เพราะตลอดเวลาที่เขานั้นอยู่ที่บ้าน เขาสัมผัสได้ว่ามีใครบางคนวนเวียนอยู่รอบๆตัวของเขา จนเขานั้นคิดว่าเป็นวิญญาณที่ตามกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วย
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องมั่งมีศรีศพในตอนซ้ายมือซอยสามแยกสอง เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางซีรีส์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะตัดเนื้อหาที่ไม่ได้สำคัญออกไป และถ้าใครต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play มั่งมีศรีศพในตอนซ้ายมือซอยสามแยกสอง เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าต้า ซึ่งต้าเพิ่งเดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นที่ทางบริษัทเขาได้ส่งเขาไปดูงานเป็นระยะเวลาหลายเดือน แต่ขณะที่เขานั้นกลับมา เขากลับได้พบว่ามีคนประสบอุบัติเหตุ ชายคนหนึ่งวิ่งโหวกเหวกโวยวายเหมือนหนีอะไรบางอย่างไปตรงกลางถนน จนทำให้เขานั้นถูกรถชน ต้าได้เข้ามาช่วยเอาไว้ เพราะว่าคนที่ขับมาชนเขาไม่รู้จะช่วยอย่างไร ต้าจึงขอโทรศัพท์มือถือเพื่อโทรตามกู้ภัย หลังจากนั้นรถกู้ภัยก็มาพาร่างของชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาล และต้าก็กลับมาที่บ้านของเขา ซึ่งขณะที่ต้ากำลังนอนอยู่ เขาก็นึกถึงสมัยก่อนที่เขานั้นนอนที่นี่ แล้วแม่ก็จะมาปลุกในตอนเช้า แล้วก็จะมาบ่นว่าต้านั้นไม่ยอมตื่นสักที ซึ่งต้าเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตู และคิดว่าเป็นเสียงของแม่ ต้าจึงแกล้งหลับ เพื่อให้แม่มาปลุกเหมือนในตอนเด็ก แต่ก็ไม่มีใครเดินเข้ามาเลย ต้าจึงเดินออกไปเปิดประตู และได้เจอกับแม่ที่มาด่าว่าต้าว่าทำไมไม่ยอมลงไปกินข้าว เธอทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวตัดมาในตอนที่ต้ามาช่วยแม่นั้นตัดกิ่งไม้ ขณะที่เขานั้นปีนขึ้นไปบนต้นไม้ และกำลังเอาเลื่อยเลื่อยกิ่งไม้อยู่ ก็มีขาของใครบางคนโผล่มาที่ด้านหลังของต้า เหมือนใครนั้นนั่งห้อยเท้าลงมา ต้านั้นหันไปดู จนเขานั้นตกใจและตกลงมาจากต้นไม้ ซึ่งเมื่อเขานั้นพยายามมองดีๆ ก็ไม่พบใคร ต้าจะคิดว่าเขาจะถูกผีหลอกจริงๆเหรอคงไม่ใช่หรอก คงตาฝาด เรื่องราวย้อนไปในตอนที่ต้าเขามานั่งดูหนังในโรงหนัง ขณะนั้นเองก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมานั่งข้างๆเขา ซึ่งต้าก็ถามว่ามานั่งข้างเขาทำไม ในเมื่อที่นั่งเยอะแยะ เจจึงบอกว่าเขาดูหนังคนเดียวเหงาๆ แล้วก็เห็นว่าต้านั่งคนเดียวด้วย เขาจึงอยากมานั่งเป็นเพื่อน แต่เจนั้นก็ชวนต้าคุยไปเรื่อย จนต้านั้นไม่พอใจแล้วบอกว่าถ้าจะนั่งก็นั่งเงียบๆ เขาจะดูหนัง ดูหนังไม่รู้เรื่องแล้วหลังจากดูหนังจบ เจจึงแนะนำตัวเอง แล้วก็ถามต้าไปว่าต้านั้นชื่ออะไร ซึ่งต้าก็บอกว่าเขาชื่อต้า เจจึงขอเบอร์โทรต้าไว้ เผื่อวันอื่นจะมาดูหนังด้วยกันอีก ซึ่งต้าก็ยอมให้ หลังจากนั้นทั้งเจและต้าก็กลับมาดูหนังด้วยกันอีก ซึ่งวันนี้ก็เป็นหนังรัก จนเจไปซบไหล่ของต้า ทั้งคู่นั้นดูสวีทหวานกันเหมือนคนรักกันเลย และเจก็ชวนต้านั้นไปกินข้าวต่อหลังจากดูหนังเสร็จ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ต้ากำลังนอนฝันหวานถึงเจอยู่ เรื่องราวย้อนไปในตอนที่เจพาต้ามาที่ร้านกาแฟ ที่เจนั้นทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นี่ และเมื่อต้านั้นกลับมาที่บ้าน แม่ก็เห็นว่าต้านั้นมีอาการซึมๆ ไม่รู้ว่าต้านั้นเป็นอะไร และโทรศัพท์ที่ดังอยู่ ต้าก็ไม่ยอมรับสาย ซึ่งคนที่โทรเข้ามาก็คือเจนั่นเอง เรื่องราวย้อนไป หลังจากในตอนที่ต้ากำลังออกจากร้านกาแฟที่เจนั้นทำงานอยู่ เขาได้ยินเสียงเพื่อนของเจอีกสองคนที่มาแอบคุยกัน ว่าต้ากับเจนั้นเป็นอะไรกัน ทำไมดูสนิทสนมกัน เหมือนจะเป็นแฟน ซึ่งพวกเขาก็คุยกันว่า งั้นแสดงว่าทั้งคู่เป็นเกย์ใช่ไหม เขานั้นเสียวเลย กลัวว่าต้าจะมาทำอะไรเขาเวลาอยู่ด้วยกัน ซึ่งต้านั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ทั้งสองคนพูดถึงเขาแล้วก็พูดถึงเจแบบนี้ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้าไม่อยากติดต่อกับเจอีก เรื่องราวตัดมาในตอนที่ต้าเขามาทำงาน แล้วก็นั่งเหม่อลอยอยู่คนเดียวเพราะคิดถึงเรื่องของเจ เพื่อนของต้าจึงคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวที่ว่าชายรักชาย เขานั้นรู้สึกว่าโลกนี้มันผิดเพี้ยนไปกันหมด แต่ว่าเพื่อนผู้หญิงก็บอกว่ามันจะแปลกตรงไหน ยุคนี้เขายอมรับกันแล้ว ไม่แน่พวกเธออาจจะชอบทอมก็ได้ ซึ่งเพื่อนของต้าก็หัวเราะชอบใจและบอกว่า เพราะว่าเขาไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเธอนั้นพูด ขณะนั้นเองเจก็ได้ทักมาหาต้าและบอกว่าวันนี้หนังใหม่เข้านะพี่ เดี๋ยวผมไปรอที่โรงหนังที่เก่าเวลาเดิมนะ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาหนังเข้า ต้ากลับไม่มา เจต้องมานั่งดูหนังคนเดียว ซึ่งเขาก็อิงไปตรงเบาะที่ต้านั้นเคยนั่งประจำ ซึ่งวันนี้ต้าก็มา แต่ว่าเขาไม่เข้าไปหาเจ และยืนร้องไห้อยู่ที่ด้านหลัง วันต่อมาเจจึงบุกมาหาต้าที่ทำงาน เพื่อเอากาแฟมาให้กับต้า จนทุกคนนั้นถามว่าต้ากับเด็กคนนี้เป็นอะไรกัน ต้าจึงบอกว่าเป็นแค่น้องที่รู้จัก และเมื่อทุกคนนั้นเดินออกไป ต้าจึงบอกกับเจไปว่า มาหาเขาที่นี่ทำไม เขาไม่ชอบให้ใครมาหาที่ทำงาน เจจึงบอกไปว่า ก็นัดดูหนังกันแล้ว ทำไมต้าถึงไม่ไป ต้าจึงบอกว่าเขานั้นไม่ว่าง ซึ่งต้ากำลังจะเดินหนี และไล่ให้เจนั้นกลับไป แต่เจก็ไม่ยอม เขาพยายามดึงต้าเอาไว้ ต้าจึงสลัดมือ และกาแฟก็หกใส่ตัวของเจ หลังจากที่เจกลับไป เจยังส่งข้อความมาหาต้าว่าเขานั้นจะรอ ขณะนั้นเพื่อนของต้าก็ได้มาบอกกับต้าว่าตอนนี้ทางหัวหน้าได้จะให้ต้าไปดูงานที่ญี่ปุ่น ซึ่งต้าก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากไป แต่เพื่อนของต้าก็บอกว่าให้ต้านั้นรับผิดชอบต่องานเถอะ โอกาสมาถึงแล้ว แล้วก็ให้เตรียมตัวไปญี่ปุ่นได้เลย ซึ่งต้าก็กำลังจะกลับมาหาเจ และจะบอกกับเจเรื่องนี้ แต่เมื่อเขามารอที่ร้านกาแฟ วันแล้ววันเล่าเขากลับไม่เจอเจเลย พยายามติดต่อเจก็ติดต่อไม่ได้ และเมื่อถึงวันที่ต้านั้นจะไปญี่ปุ่น ต้าก็ได้บอกกับแม่ ให้แม่นั้นดูแลตัวเองดีๆ อย่าลืมปิดไฟ อย่าลืมปิดนู่นปิดนี่ ซึ่งต้าก็โดนแม่ด่าไป ว่าเธอดูแลตัวเองได้ เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ต้าสะดุ้งตื่นมาในตอนกลางคืน เพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ด้านนอก ซึ่งต้าก็เดินออกไป และเห็นว่ามีคนเดินผ่านไปตรงหลังบ้านของเขา ซึ่งต้าก็เดินตามไป แต่เขากลับไม่พบใครเลย และคิดว่าหรือจะเป็นผีที่ประเทศญี่ปุ่นที่ตามกลับมาด้วย หรือเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้ วันต่อมาต้าจึงไปที่ร้านกาแฟที่เจนั้นเคยทำงานเพื่อต้องการจะไปหาเจ แต่ทุกคนในร้านรวมถึงเพื่อนของเจก็ได้เล่าให้ฟังว่าเจนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าเขาถูกโจรปล้นตรงหน้าร้าน และถูกโจรทำร้ายจนเสียชีวิตไป ซึ่งต้านั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก ทุกคนจึงงงว่าทำไมต้าถึงร้องไห้ และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่เจ เขามาไลน์บอกต้าว่าเขานั้นจะรอ แต่ขณะนั้นเองก็มีคนร้ายสองคนมาชิงโทรศัพท์ของเจ แล้วก็ทำร้ายเจ ซึ่งขณะนั้นเพื่อนของเจก็เข้ามาเห็นพอดี พวกเขาจึงรีบโทรแจ้งรถพยาบาล แต่ก็ไม่ทัน เพราะว่าเจนั้นเสียชีวิตไปก่อน เรื่องราวตัดกลับมาในปัจจุบัน ต้าเขาเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เจนั้นต้องเสียชีวิตไป เพราะว่าเขา เขาเดินร้องไห้มาท่ามกลางสายฝน แต่เมื่อเขานั้นเดินผ่านมาตรงจุดที่เจนั้นเสียชีวิต เขาก็ได้เจอกับวิญญาณของเจ ซึ่งต้าก็มาขอโทษเจ ที่เขานั้นทิ้งเจเอาไว้ และเขาก็หยิบเอาช็อกโกแลตรสชาเขียวที่เจนั้นชอบให้กับเจ และบอกว่านี่เป็นของฝากจากญี่ปุ่น เขาทำให้เจได้แค่นี้ เจจึงบอกไปว่าไม่ต้องคิดมากหรอก เขาไม่ได้โกรธ แล้วก็ขอบคุณที่ต้านั้นกลับมาหาเขาในวันนี้ ซึ่งต้าก็เข้าไปกอดดวงวิญญาณของเจ เรื่องราวตัดมาในตอนที่ต้าได้เอาช็อกโกแลตนั้นกลับมาให้แม่ของเขาแทน เพราะว่าเจนั้นรับไปไม่ได้ แต่ขณะนั้นเขาก็ได้ยินข่าวในโทรทัศน์ที่แม่นั้นเปิดทิ้งไว้ในตอนที่เธอหลับ ซึ่งข่าวนั้นก็บอกว่ามีอุบัติเหตุชายคนหนึ่งถูกรถชน ซึ่งนั่นก็เป็นชื่อของต้านั่นเอง ต้านั้นตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงพยายามนึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในตอนที่ต้าออกไปกอดเจ มันเป็นกลางถนนตรงที่เจนั้นเสียชีวิต ซึ่งขณะนั้นก็มีรถผ่านมา เจได้บอกกับต้าไปว่าขอบคุณนะพี่ที่กลับมาหาผม ต่อไปผมจะได้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เพราะว่าพี่เป็นตัวตายตัวแทนของผม และเรื่องราวมั่งมีศรีศพในตอนซ้ายมือซอยสามแยกสองก็ได้จบลง เดี๋ยวผมจะขอสรุปอย่างเข้าใจง่ายๆให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มสองคนที่บังเอิญเจอกันในโรงหนังนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ตาก็ไม่รู้ว่าเขานั้นรักเจหรือเปล่า แต่เจนั้นรู้สึกดีกับตา แต่เมื่อตานั้นถูกคนอื่นนั้นมองว่าเขานั้นจะเป็นเกย์ไหม และกลัวเขา จึงทำให้เขานั้นผลักเจออกไปจากชีวิต นั่นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เจนั้นต้องเสียชีวิต ในตอนที่เขานั้นแชทคุยกับตา แต่กลับถูกโจรเนี่ย แต่กลับถูกโจรมาขโมยโทรศัพท์ และถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไป ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ต้าต้องไปดูงานที่ต่างประเทศ เมื่อเขานั้นกลับมาก็ได้พบว่ามีวิญญาณเนี่ยมาตามเขา ซึ่งนั่นก็คือวิญญาณของเจนั่นเองนะครับ ไม่ใช่วิญญาณที่ตามมาจากญี่ปุ่น และเมื่อต้ามาได้รู้ความจริงว่าเจนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ต้าเขาก็เศร้ามาก แต่เขากลับได้เจอวิญญาณของเจจริงๆ แต่วิญญาณของเจก็ไม่ได้รอคอยต้าที่จะให้ต้าเนี่ยกลับมาเพื่อขอโทษหรือว่าที่เขานัดกันไว้และไม่ได้เจอกันนะครับ แต่ว่าวิญญาณของเจต้องการตัวตายตัวแทนเพื่อจะไปผุดไปเกิดนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าวิญญาณของเจเนี่ยน่าจะโกรธต้าอยู่นะครับ ที่ทำให้เขานั้นต้องตาย เขาจึงทำให้ต้าต้องมาเป็นวิญญาณที่เฝ้าอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน อันนี้เนื้อหาประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ